บนนั่นนะเอ้ยฟิโอล่ากลาง
ทีโมแคลรี่
ทีมนู้น
วัด the fuck
ทีมนู้นแปลกๆ
เจนน่า โอ้ยต้องเป็นเจนน่าผมชอบเจนน่า
ฮารุกะ ฮารุกะเซมไป อุ้ยตกปลา
ป่าเป็นตบเลย
กดนะต้องกด control 5ป่ะ
ไม่ต้องกด เงียบตกละ
เฮ้ย เอาไว้
เฮ้ย โอ้ย
ยิงคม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 
ทีโมมัน บอดกูไปหยุดเลย ไม่ให้กูตกป่า
ไออุย เฮ้ย skill E ไม่มี
เพื่อนจะไปแกล้ง โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เลย
ยายโบ๊ท
ยาย
ร่างกลางหาย
โอ้ย
ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่รู้จะใช้ชีวิตในประเทศนี้ได้ไง
ไม่อุ้ยไม่ไหวแล้ว นี่
ผมเป็นอุ้ยไม่ไหวแล้ว
ผมแบกไม่ไหวแล้ว ผมไม่รู้จะเอาวี
แต่
เพราะกูแกล้งมากเกินไปไป
จริง
ก็
เป็นซีวอล์ก
โกเมนะจ๊ะ
อ่ะ ล่าสุดยายอยู่บนนะ
โม
เฮ้ย เด็กนี่ ไอเด็กเกาะไข่
เฮ้ย
อ่า
<coughs> เจ็บจี๊ด
น่าอยู่บน
เชี่ยแจ็คเท่เกิน
แน่นอนน้อง
เฮ้ยบนไหวหรือเปล่าบนไหวหรือเปล่าไอเดียนะจ๊ะ
ไม่น่าไหวนะ เห็นจากเลือด ไม่ตามด้วย
เชี่ยไม่ตายเฉย
โก
เอามังกรเดี๋ยว
เลย
เมนนาไซ
บากนะ
บาเกยาโร
บากนะเฮ้ย ดีวายจะได้แล้วดีวาย
เบอร์เกอร์มีไทย
ได้เหรอวะ
ซันเดอร์
มีจันหน้าไปหาเด้อ กูมีซูมช่วยได้อยู่เว้ย
เฮ้ย
เอาปะล่ะ
เฮ้ยเจอหน้าหลุดเจอหน้าหลุดเจอหน้าหลุด
ไอเฟรมหลุด
อู้เฟรม
โอเค โอเคแม่ง
อี
แฟตฮิวอีกไนท์
แม่งเดินมาบังเฉยเลยเฮ้ยทีโม่มันชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันชื่อเมนทีโม่หรือเปล่า
มันชื่อโดนแบนมีทีโม
เอามันเพื่อน
เออเป็นไงล่ะ
โอ้
เชื่อไม่ถึงไอ้สัส
เพื่อนกูไอ้สัตว์
โห
เฮ้ยแต่มัน เข้ากับพวกเราได้นะเว้ยไอ้เฟสของเนี้ยแม่งใส่สุดอะ
ระวังนะตรงกลางหายนะ
1.20.2ได้ไหม
ไม่ครับ
ต้องเป็น1.20.1เท่านั้นใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
มันมี
ไหนไม่มีเลย
โอ้มัน อืม
พอ
อืม
ตาย
รอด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 
ลอดช่องลอดช่องลอดช่อง
มันเป็น1.20.2ก็ไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ย
ก็
แจ็ค
ก็
ได้เลย
เอ้ยไอ
ไม่แน่ใจ
แต่อันนี้มันก็ไม่มี1.22นะไอ้แฟนตาซีวอลเลย์
ทำไมเขาเห็นว่ามันมีอ่ะ
เอ้า ไหน
โอ้ย รอดไหม
เนี่ย
ไม่รอด
โอ้มึงโดนใบ
ไม่มีได้ไงอะ
ไม่รู้ก็มาขึ้นของเขาอ่ะ
เฮ้ย
แล้ว1.1อ่ะมีไหม
โอ้ยเหี้ยทีโม่ไอ้สัส
ไม่มีอ่ะ1.1ไม่มี
งั้นก็ลองโหลดดูก่อนลองโหลด
มันจะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
สวยเว้ยเพื่อนกำลังอันนี้อยู่
มันจะได้ไหม
โอ้
มันจะได้ไหม
คีดมีโซโซ เย้
อ้าว
ก็รีเพย์มันไม่มีที่ 1.2อ่ะ
วีป้อมล่างกันแตกแล้วอาจารย์ที่แตกมาเลย
ครับ
โอ้ยต้องตัดตอนให้เขาด้วยนะ
มันต้องตัดด้วยเหรอ
อ้าวแล้วมันจะส่งมาไง
ก็ส่งเป็นไฟล์วิดีโอไม่ได้เหรอ
เพื่อนกำลังไป
มันจะได้ใช่ไหมมันยาวมากเลยนะ มันจะอัดได้เหรอ
สบายอยู่
ไม่เขาเนี่ยจะโหลดได้เหรอ
ได้อยู่
ขอบคุณมาก
ใช่ไหมงน่าอยู่เลยอะ
ก็ได้ว่าว่างๆอุ้ก็ตัดให้เขาไม่ได้เหรอ
อุ้ยมังกรเลยอุ้ย
ได้ได้
โอ้ย
ถ้าจบเกมพิมพ์หมดคอกเลยเพื่อนเอ้ยพิมพ์ได้พิมพ์ได้หมดคอกเลยเพื่อนพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย
เฮ้ย
พิมพ์ออหมดคอกเพื่อน
ไป
โอ้ย
ขนาดนั้นเลยอะไรออหมดคอก
เอือ
โอ้
จะได้ไม่ต้อง
แล้วโอจะ
Let's go
โหลดไฟล์
on
ไม่เขาต้องมาพากย์อยู่แล้วอะ
อ้าว
ไม่เข้าเลย
แล้วมีก็ส่งเสียงภาคมาแค่นั้น
ทีโม่จะมาเดิน
เบาจัด
แล้วทำไม
รับเลยแล้วไอ้เหี้ย
เบาจัด
<laughs>
caitlyn เบาจัด
ไม่
อ่า
เพื่อนเวล11เอ้ยเวล10อยู่
ไม่
สอง
อ้าวแตก
อันบนก่อนกัน
เฮ้ย
เล่นเกมอะไรเพื่อน
เป็นเมล
ไม่ครับ
อ้าว
แรงอุดแรง
แล้วบอกอะ
ไม่เล่น
อ้าว แปลว่าอะไรเนี่ย
What the fuck ไอ้เหี้ยฟิโอล่ามึงจะโดน
ไอ้วิ
solo queue
เฮ้ยวิ
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
ยายมาพอดี
เฮ้ยกูเห็นยายเล่นอย่างนั้นแต่มันเกิดนะเว้ย
แล้วเพื่อนทำอะไรกันวะน่ะ
โดนยายอย่างนี้3
เชี่ย
รอบเลยเหี้ย เห็นหน้ามันตลอด
เฟรมซูมเฟรมซูมเฟรมซูม
เงา
โอเคเซิร์ฟเจเซอร์
ยายรับแทน
โอ้ยเบาจัดเบาจัด
ไอ้ตัว
โหเบาดิเพื่อน
โอเค
ซูมรหัส
เหยียบที่อาท็อปเหยียบ
เจเจ อยู่แต่กันอันตรายฉันจะใจฉันยังไง
ใส่ตัวแรง
นี่กลางบาริเคด
โหโลเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮียแจ็ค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  jax
โอ้ทำไมโดนกูอะ
เออเฮ้ยมันทำสกี้มา
เฮ้ย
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 เฮ้ยกูตาย
กูไตนะ
โอ้
เฮ้ยแค่ดีนี่ว่าไม่ได้ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
อุ้ยมันหมดไหวเหี้ย
เชี่ยพิมพ์หมดคอกเพื่อนพิมพ์หมดคอกหมดคอก
เชีย หมดคอกหมดคอก
ตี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 
เดี๋ยวละเอ้ยไม่ได้ที่มันมีอันนี้มันมี skill
มี
N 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 N
รีโพส
มี W ไอ้เหี้ยกดยิงไม่ได้
มันมีรีโพสเฮ้ยมันมีบาเรีย
ริบไทยริบไทย
ยิงไหนฮะ แป้ว
เปลี่ยนตาย ตายหรอมั้ง
กูตะอัตกันตะไก
เฟรมซูมโอ้ยเฟรมไม่ซูม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เอาอีก
ซูมซูมซูม
พวกโฟร์ฮาเสร็จแล้ว
เอาไป
หน้าออกเดนแดนนะ
ออก
ขอบคุณมาก
ฮะอะไรนะ
เดนแดนหน้าออกเดนแดนนะ
นี่แดนเหรอจริงๆอยาก
เออ
ละ 30 บาท
ออกอันเนี้ยแบ็คเคฟอะ
อ่า
โอ้ย
วีถึกอยู่
เจ้าอุ้ยถึงมากอุ้ยถึงมาก
เฮ้ย
เชียแจ็คกอเทียปะเนี่ย
โอ้โหไม่ไหววะ
แจ็คเทียเอส
เฮ้ย
โอ้รีเฟรชแรงยังไง
ยิง ยิง
ไปดูดอก
เออ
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 บอกอย่างนี้ด้วยเหรอ
แต่ดู
ซูมหน่อยแล้วกัน
ไม่กบ
เฮ้ย
ตุ๊บโอ้
โอ้โห
อุ้ย
โห
ก็
เสียวซาดเสียวซาด
เฮีย
เสียวซาดเลยเสียวซาด
อะไรวะน่ะ
ก็แบ็คแพ็คใหญ่
เฮ้ย
เฮ้ยเชียยิงไม่โดน
อันเต็มเลย โอ้ย อ้าว
อ้าวเหมือนมีคนจะตายเลยนะ
โอ้ยไม่รอด
ออกเลยก็ได้
ใช่ไงวะ
โอ้ยทีโมแม่งก็ skill อยู่นั่น
กูจะอันตะ
เย
บอด
ไกลฉันจะ
บอดกูอยู่
้
ใจ
คนเดียวเลยทีโมเนี่ย
เชี่ยหมดคอกเพื่อนหมดคอกหมดคอก
ไม่ว่าไงฉันอยู่ฮารากันไน
กูยิงจันหน้าครึ่งหลอดตายที่มันมากเลย
หมดคอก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 
ไม่คนเดียว
แป๊บนึงนะกู
เย้
โหลดแพดอยู่อะเฮียกูรู้ว่ามันมีด้านในสัตว์เลย
เออ